สวัสดีครับคนรักต้นไม้ทั้งหลายนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีขนย้ายต้นไม้นะครับ เป็นต้นทุเรียนนะครับ สายพันธุ์ต่างๆนะครับ เวลาก็ขนย้ายนะครับ นี่ครับจำนวนมากนะครับก็ก็จะดับเป็นชั้นๆนะครับ เป็นแนวตั้งนะครับ ดับเข้าระหว่างนะครับ ไม่ให้ต้นไม้นะครับ เกิดความเสียหายนะครับ ดับกันแบบนี้นะครับนี่ครับ จัดเรียงกันไปเรื่อยๆนะครับซ้อนขึ้นไปเป็นชั้นๆนะครับ เพื่อความสวยงามครับ นี่ครับถ้าจัดเรียงแบบนี้นะครับ เราจะขนส่งต้นไม้ได้เยอะนะครับ แล้วก็ต้นไม้ก็จะเกิดความเสียหายน้อยนะครับ หรือว่าพาไปตั้งโชว์ตั้งขายได้เลยนะครับ หรือว่าพาไปปลูกก็พร้อมปลูกเลยนะครับ เป็นการขนย้ายต้นไม้นะครับ ที่ว่าแปลกๆนะครับ ไม่แปลกหรอกครับสำหรับแถวนี้นะครับ คือว่า คือลูกค้าก็ได้ดูได้เห็นนะครับว่าเออเป็นแบบนี้นะครับ เป็นต้นกล้าทุเรียนนะครับ ครับขอบคุณมากครับ